ในการเรียนอักษรต่างประเทศนั้น แน่นอนสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องเรียนอักษรของภาษานั้นให้ได้ซะก่อน สำหรับภาษาญี่ปุ่นนั้นมีอักษรอยู่สามชนิด ก็คืออักษรฮิรางานะ คาตาคานะ และก็คันจิ ส่วนอีกหนึ่งอักษรซึ่งเรียกว่าอักษรโรมันจินั้น เป็นอักษรที่ใช้เขียนด้วยภาษาอังกฤษ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาที่จะจำตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นมากนัก และในบทที่หนึ่งนั้น เราจะกล่าวถึงอักษรฮิรางานะ ซึ่งเป็นอักษรที่สำคัญที่สุดในภาษาญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเคยบอกว่าถึงคุณจะอ่านอักษรคาตาคานะหรืออักษรคันจิไม่ได้นั้น ถือว่าไม่เป็นไร ขอเพียงคุณอ่านอักษรฮิรางานะได้ เพราะอักษรฮิรางานะนั้นสามารถเขียนแทนตัวอักษรทั้งคาตาคานะแล้วคันจิทุกตัวได้ ในช่วงแรกนั้น เราจะมีการแบ่งตัวอักษรญี่ปุ่นออกเป็นทีละ สิบห้า ตัว โดยในความเป็นจริงนะอักษรญี่ปุ่นมีทั้งหมดอยู่ สี่สิบหก ตัว เพื่อให้นักเรียนมีเวลาในการที่จะจำ เราก็จะแบ่งออกเป็นทีละ สิบห้า ตัว สำหรับอักษรญี่ปุ่นนั้น จะมีเสียงสระอยู่ ห้า เสียง คือเสียง อะ อิ อุ เอะ และก็โอ ในช่วงแรกเราจะเรียน สิบห้า ตัวดังนี้ ก็คือ อะ อิ อุ เอะ โอ คะ คิ คุ เค โค ซะ ชิ ซุ เซ โซ และเพื่อให้การเรียนนั้นมีความสนุกมากขึ้น ก็ถือโอกาสเอาตัวหนังสือทั้ง สิบห้า ตัวนั้นมาผสมกันเพื่อสร้างศัพท์ โดยในตัวแรกนั้นอย่างเช่นเราจะเอาคำว่าอะมาบวกกับแถวที่สามตัวที่สองคือคำว่าชิ เราก็ได้เป็นอาชิ อิชิ อุชิ เอะ โอคาชิ
足、
เท้า
石、
ก้อนหิน
牛、
วัว
え、
ภาพวาด
お菓子、
ขนม
顔、
ใบหน้า
木、
ต้นไม้
くし、
หวี
け、
ขน
声、
เสียง
酒、
เหล้าสาเก
塩、
เกลือ
椅子、
เก้าอี้
汗、
เหงื่อ
そこ。
ที่นั่น เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับ สิบห้า ตัวอักษรแรก ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะนักเรียนควรจะต้องฝึก สิบห้า ตัวอักษรแรกให้ได้ซะก่อน แล้วควรจะฝึกคำศัพท์ที่ให้มาทั้งหมด สิบห้า ตัวเหมือนกัน อ่านให้คล่องซะก่อน แล้วเราจะมาต่ออีก สิบห้า ตัวที่สอง โดยเริ่มจาก ทะ จิ ซึ เต โต นะ นิ นุ เน โน ฮะ ฮิ ฟุ เฮ โฮ ใน สิบห้า ตัวที่สองนี้นะฮะ มีตัวที่เราจะต้องระวังก็คือ แถวทะ ตัวที่สาม อ่านว่า ซึ คุณจะต้องเอาลิ้น ไปแตะระหว่างเพดานฟันและฟัน และออกเสียงมา จะไม่เหมือนกับ แถวซะ แถวที่สามใน สิบห้า ตัวแรกนะฮะ ตัวนั้นอ่านว่า สึ ลิ้นนั้นไม่ได้แตะที่เพดานฟัน ฉะนั้นลมสามารถออกมาได้อย่างสบายๆ เขาอ่านว่า สึ อันนี้คือแถวสะนะฮะ ส่วนแถวทะนั้น จะอ่านว่า สึ เขาเรียกว่าเสียงระเบิดนะ ออกเพียงครั้งเดียว หลังจากนั้นเราก็ ลอง ทดลองอ่านศัพท์กันดูบ้างอีกทีหนึ่ง เริ่มจากตัว ทาเคะ คุจิ สกุเอะ เท โต
竹、
ไม้ไผ่
口、
ปาก
机、
โต๊ะ
手、
มือ
と、
ประตู
魚、
ปลา
肉、
เนื้อสัตว์
犬、
สุนัข
猫、
แมว
角、
เขาสัตว์
畑、
ไร่นา
火、
พระอาทิตย์
船、
เรือ
塀、
กำแพง
星。
ดวงดาว ผ่านไปแล้ว สามสิบ ตัวหนังสือนะครับ คราวนี้ก็เหลืออีกเพียง สิบหก ตัวหนังสือนะ หวังว่านักเรียนคงจะ จำ สามสิบ ตัวอักษรแรกได้แล้ว อย่าลืมนะครับ ต้องให้คล่องซะก่อน เขียนให้ได้ซะก่อน แล้วจึงมาฝึกตัวที่ สามสิบเอ็ด คราวนี้เราจะบอกทั้งหมด สิบหก ตัวติดกันเลยนะฮะ เริ่มจากแถวแรกคือแถวมะ มะ มิ มุ เม โม ยะ ยุ โย ละ ลิ ลื เล โล วะ โอ อึน จะสังเกตได้นะว่าในแถวยะนั้น มีอักษรอยู่เพียง สามตัว ก็คือ ยะ ยุ โย ในภาษาญี่ปุ่นไม่มีเสียงยิกับเยะนะฮะ ถ้ามีคงน่าเกลียดน่าดูนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนั้น ถึงจะออกเสียงว่าอึน แต่ถ้าเทียบเป็นภาษาอังกฤษแล้ว จะเท่ากับอักษร N เพียงตัวเดียว ส่วนโอ ในตัวที่ สี่สิบห้า นั้น คือก่อนตัวสุดท้ายนั้นนะฮะ นักเรียนจะสังเกตว่า เอ๊ะ มันเหมือนกับโอในแถวแรกตัวที่ห้า อันนี้ก็อย่าเพิ่งไปกังวลนะฮะ โดยปกติถ้าในการเขียนศัพท์แล้ว เราจะใช้ โอ ในแถวแรกตัวที่ห้า ส่วนโอ ในแถวสุดท้าย รองสุดท้ายนั้นนะฮะ ยังไม่ต้องเขียนในครั้งแรกเพราะว่าในการใช้ศัพท์นั้นจะไม่ใช่โอตัวนี้ในการเขียนเลย โอเคนะครับ เราก็จะมาเริ่ม อ่านศัพท์ดู เริ่มจาก อุมะ มิมิ มุชิ เมะ นิโมสึ
馬、
ม้า
耳、
หู
虫、
แมลง
目、
ตา
荷物、
สัมภาระ
山、
ภูเขา
雪、
หิมะ
夜、
กลางคืน
桜、
ซากุระ
鳥、
นก
猿、
ลิง
きれ、
ผ้า
城、
ปราสาท
川、
แม่น้ำ
本。
หนังสือ